สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนธีมไลน์โดยใช้ theme changer ครับ แอปที่เราจำเป็นต้องมีก็คือ theme changer ครับ ครับหน้าตาแอปก็จะ เป็น ประมาณนี้ครับ ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูกัน หาได้จาก Google Play Store ครับ รอสักครู่ครับ จากนั้นครับ ให้พิมพ์ไปว่า theme changer ครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาแอปเต็มๆครับ นี่ครับ theme changer เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ จากนั้นครับ เริ่มแรกครับ ให้เราเข้าไปที่ แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Line รอสักครู่ครับ ให้กดตั้งค่าครับ ธีม แล้วก็เลือกใช้งานธีมดั้งเดิมก่อนครับ อันดับแรก จากนั้นครับให้คุณ โหลด ลายตัวที่คุณชอบ เช่นการ์ตูนคิตตี้ อะไรก็ว่าไปครับ ชอบทีมไหนก็หาโหลดได้เลยครับ ครับ พอคุณโหลดมาครับ ให้เปลี่ยนธีมเป็น ธีมไฟล์.23 ครับ อันนี้ผมตั้งชื่อว่า Man U ทีมไฟล์.23 ครับ ครับ พอคุณโหลดมาเสร็จครับ ให้คุณโหลดทีมบาวและโคนี่ก่อนครับ เพราะว่ามันจะเป็นทีมตัวต้นๆครับ ขอลบอะไรบางอย่างก่อนนะครับ เหลือแค่แมนยูไว้ก็พอ จากนั้นนับให้กดรูปบวกครับ แล้วก็โฟลเดอร์ไลน์ที่คุณโหลดมา ผมจะเลือกที่ แมนยูทีมไฟล์23ครับ แป๊บหนึ่งครับ ผมลืมใส่ จุด23อ้าว ใส่เนี่ย อ๋อ ยังไม่ได้ใส่ครับ หลงกัน ให้กดเสร็จสิ้นครับ ทีมไฟล์.23ครับ ให้เข้าไป theme changer แล้วก็โฟลเดอร์ที่โหลดมาครับ ผมเคยใช้แอปฉันจะเปลี่ยนธีมไลน์ครับ แต่มันเปลี่ยนไม่ได้ทุกธีมครับ เลยมาเลือกใช้ theme changer แล้วจะมาสอนในวันนี้ครับ ก็รอมัน Import ก่อนครับ ให้มันขึ้นมาว่า Import Success กันครับ ไม่งั้นจะใช้ไม่ได้ครับ รอมันขึ้นก่อนครับ มันจะขึ้นมา แถวๆตรงนี้ ก็นานหน่อยนะครับ ฉันจะเปลี่ยนธีมไลน์เร็วกว่านี้ ให้เข้าไปที่ไลน์ดูครับ เผื่อมันจะเขียนว่า import success ส่วนมากผมเข้าไลน์ปุ๊บมันจะเขียนว่า import success ครับ ครับก็หาทำอะไรรอก็ได้ครับ เพราะมันนานครับ theme changer ขอใหม่อีกครั้งนะครับ มันน่าจะเป็นที่โทรศัพท์ด้วยครับ ครับ ขึ้นแล้วครับ import success ให้เข้าไปtheme changer อีกครั้งครับเนี่ยมันจะเขียนว่า browse ครับ ให้คลิกเข้าไปครับ ให้เราเลือกโหลดธีมโคนี่ browse theme white หรือไม่ก็ black ก็ได้ครับ แล้วกด apply ครับ แล้วก็เลือกธีมที่ต้องการครับ ผมขอเลือกโคนี่ก็แล้วกันครับ จากนั้นครับให้เราเข้าไปที่ไลน์ ให้กดที่ตั้งค่าครับ เมื่อกี้มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับว่าได้แล้ว ให้กดทีมครับ ทีมอีกครั้งครับ แล้วก็เลือกที่โคนี่ครับ ก็ได้แล้วครับ ทีมลายที่ต้องการ นี่ ครับ งั้นผมขอจากการสอนไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ